ผู้ชม นี่รับมาแล้วนะครับ ฮัลโหลจะเจอกราบสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่กับคอยบาเวสแตกซองสายแจกหาเซนซาวอยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วท่านผู้ชม วันนี้นะครับเราก็จะสอนรับของฟรีกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมมาสำหรับใครที่ยังไม่ได้ท่าเต้นนะครับวันนี้เขามีแจกให้อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะครับผมมีเว็บเติมเกมมาแนะนำนะครับคือเว็บนี้เลย
Lucky Store เว็บสุ่มเพชรฟรีไฟที่คุ้มที่สุด สุ่มได้ปุ๊บเพชรเข้าเกมปั๊บวิบวับวิบวับแจกบัตรทุกวัน ลงทุนเพียง 10 บาทได้เพชรคุ้มมาก หมุนสุ่มง่ายได้จริงๆ ของรางวัลเด้งเข้าเกมทันทีท้าให้คุณมาลองที่ Lucky Store ย้ำ ลงทุนเพียง 10 บาทได้เพชรโคตรคุ้มที่ www.luckystore.in.th
ถ้าใครนะครับสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้นะครับกิจกรรมสายฟรีของเราก็คือสอนหาโทเค็นนั่นเองนะครับนะแล้วก็รับท่าทางฟรีนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ท่าทางนี้มีแล้วนะครับนะ ท่าทางนี้ผมนะมีแล้วแต่ว่า GM เขาแจกผิดหรือเปล่าแล้วผมก็ได้ซ้ำมานะครับนะ นี่เอ้ย นี่นะครับท่านี้ ท่าทางนี้นะครับนะ นี่ เข้ามาได้อยู่ในกล่องข้อความนี่นะครับเอ้ยเห็นไหม เห็นไหมครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันที่2ที่เราจะได้รับของรางวัลที่ GM จัดให้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ เราเข้ามาตรงกิจกรรมนะครับ อันนี้อันไหนอันนี้นะครับ ก็คือวันนี้นะครับผมจะสอนหาโทเค็นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ สอนหาโทเค็นวันนี้ผมก็จะพาไปรับของรางวัลรับโทเค็นนะครับ รับโทเค็นแบบสายฟรีนะครับนะกดตรงกิจกรรมตรงนี้เห็นไหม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 นี่กิจกรรมนี้นะครับ แล้วกดเข้ามานะครับ นี่นะครับ ทีมที่เราเลือกนะครับเราเลือกฝั่งไหน ฝั่งไหนได้ที่หนึ่งเราก็จะได้รับของรางวัลนะครับ ฝั่งนี้ผมเลือกสีแดง ฝั่งขวา ที่หนึ่งไปผมไม่ได้ อันที่สองฝั่งขวาข้อที่หนึ่งไปผมก็ไม่ได้ อันที่สามผมเลือกถูกนะครับนะ อันที่สามผมเลือกถูก ผมก็เลยได้กล่องหนึ่งมาเปิดนี่ <coughs> ได้มาแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้นะครับผมก็เลือกถูกฝั่งอีกแล้วนะครับเป็นทีมไทยของเรานั่นเองนะครับนะ EXP รับครับนี่ แล้วก็ อันที่ห้านะครับผมก็เลือกถูกอีกแล้วนะครับ กดรับไปเลยครับ นี่เอ้าสรุปอันนี้ผมไม่ได้ <laughs> นะครับเราก็ เลือกไม่ถูกทั้งหมดเราก็เลยไม่ได้ของรางวัลนี้นะครับ เรานะครับไม่สามารถนำ โทเค็นมาแลกของรางวัลนี้ได้นะครับแต่ว่าต้องรออีกนะครับเพราะว่า โทเค็นนี้ มันมีหลายอันนะครับตั้ง25อันนะครับผมหวังว่า มันต้องมี เงื่อนงำ <laughs> มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ย ได้ โทเค็นนะครับมาแลกของรางวัลที่นี่นะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ ไปรับท่าเต้นกันดีกว่านะครับนะส่วนกิจกรรมนี้เข้าใจเลยใช่ป่ะ <laughs> นี่นะครับท่าทางนะครับในวันนี้ก็เขาว่าเขาให้ผมนะครับเขาเข้าใจดีนะครับ ก็กดรับไปเลยครับท่านผู้ชม นี่รับมาแล้วนะครับ มันก็แบบ มันมีแล้วครับ เนี่ยมันก็อันเดิม แต่ก็ได้ซ้ำมานะครับโอเคคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับถ้าใคร สนใจนะครับที่อยากเข้าแคนนะครับก็เปลี่ยนชื่อมานะครับวันนี้ก็เมื่อวานนะครับเมื่อวานเนี่ยบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับแจกฟรีนะครับ ถ้าคนไหนไม่เปลี่ยนชื่อในแคนผมนะครับนะ ผมบินหมดนะครับท่านผู้ชมนะ เพราะว่า บัตรเปลี่ยนชื่อนี้เขาแจกฟรีนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้เกือบหมดแคนแล้วเปลี่ยนชื่อมาเกือบหมดแคนแล้ว ถ้าใครนะครับยังไม่เปลี่ยนนะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะให้อยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะบินเองนะครับท่านผู้ชมนะถ้าใครไม่เปลี่ยนชื่อนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ซื้อเลยบัตรนี้ได้มาแบบฟรีๆนะครับก็เอามาเปลี่ยน เฉยๆนะโอ้โหแบบ GM เข้าใจดีเขาแจกให้นะครับเปลี่ยนด้วยนะครับท่านผู้ชม SJ ดาวนำหน้าถ้าใครไม่มีนะครับทักเฟซส่วนตัวมาครับเดี๋ยวผมพิมพ์ให้นะครับท่านผู้ชมนะ คลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย